ขึ้นมาเป็นผู้นำครับ แต่ว่าโดนซูซูกิแซงไปครับ แซงคืนได้ครับจังหวะนี้ อุ้ยเกือบหลุดจากตัวรถครับ ผมซื้อในราคาเต็มตอนนั้นก็ สองพัน บาทเลยครับ สองพันยี่สิบสอง บาท ข้างหน้าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ผ่านธงตามากลุกเข้าเส้นชัยอันดับหนึ่งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ที่ท่านกำลังรับชมอยู่ตอนนี้เป็นเกมซุปเปอร์คอร์สครับ ในการแข่งขันโหมดแชมเปี้ยนชิพครับ สนามนี้ยังคงอยู่ที่สนามที่สิบเหมือนเดิมครับ แต่เป็นการแข่งขันโมโตที่สามครับ ก็ลากยาวมาจนมืดแล้วนะครับ หลังจากที่สองโมโตแรกเราเข้าเส้นชัยอันดับหนึ่งไปอย่างง่ายดายครับ เรียกได้ว่านำห่างเลยนะครับ การแข่งขันโมโตต่อไปที่ทุกท่านกำลังจะได้รับชมเป็นโมโตที่สามครับ ไปชมการแข่งขันกันเลยครับ เป็นการเลือกเกตสตาร์ทก่อนนะครับ การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เราไปชมการแข่งขันไปพร้อมๆกันเลยครับ ป้ายสามสิบวิชูขึ้นมาแล้วครับ โอเคสตาร์ทหล่นก็ออกตัวกันได้เลยนะครับ มาครับเพื่อนๆออกตัวมาแล้วครับ ขึ้นมาเป็นผู้นำครับ แต่ว่าโดนซูซูกิแซงไปครับ แซงคืนได้ครับจังหวะนี้ เรียกได้ว่าแข่งมาสองโมโตแล้วก็จะมีความคุ้นชินของสนามกันมากขึ้นนะครับ อุ้ยเกือบหลุดจากตัวรถครับ ขึ้นนำเร็วตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับ สี่วินาทีครับ นำห่างอันดับที่สอง เหมือนกับสองโมโตแรกที่ผ่านมาเลยนะครับ โอ้ไปหลุดขอบสนามครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เรายัง มีระยะห่างเหลือเฟือครับ ระยะห่างตอนนี้ สี่จุดสาม วินาทีนะครับ ก็ถือว่าห่างพอสมควรครับ เหลือการแข่งขันอีกหนึ่งนาทีครับ เวลาในการแข่งขัน แล้วก็บวกอีกสองรอบสนามครับ ระยะห่างยืดออกมาอีกเป็นหกวินาทีเจ็ดวินาทีเลยนะครับ เจ็ดจุดเก้า ครับ โอ้โห ไปล้มครับจังหวะนี้ โค้งเยอะไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ ระยะห่างเรานำเยอะครับ ผ่านจุดฟินิชก็จะเหลือการแข่งขันรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่น่ามีปัญหาครับ มีท่านผู้ชมบางท่านบอกว่าให้ปรับ ความยากของ เอ ไอ ขึ้นหน่อยนะครับ มันเป็นบางสนามนะครับ บางสนามก็ไล่ไม่เข้าเลยนะครับ อย่างสนามนี้นำห่างก็มันเป็นบางสนามครับ บางสนามก็คอมก็เก่งนะครับ ผมเคยลองปรับขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะครับ โอ้โห สู้ไม่ได้เลยครับ สำหรับใครที่อยากลองซื้อมาเล่นก็ไปซื้อใน Steam ได้เลยนะครับ ชื่อเกม Supercross ยี่สิบห้า ตอนนี้ราคาน่าจะลดบ้างแล้วนะครับ ผมซื้อในราคาเต็มตอนนั้นก็ สองพัน บาทเลยครับ สองพันยี่สิบสอง บาท ข้างหน้าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ผ่านธงตามากลุกเข้าเส้นชัยอันดับหนึ่งครับ
This wraps up the last main event. The scores from all of tonight's rounds
ก็เข้าที่หนึ่งไปทั้ง สามโมโต เลยนะครับ
will now come together in this final leaderboard.
สนาม ที่สิบ สำหรับการแข่งขันวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ สนามที่สิบโมโตที่สาม ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่สนามต่อไปสนามที่สิบเอ็ดครับ สวัสดีครับ
They battle through qualifying sessions, heat races, and main events. For these three champions, it's time to just kick back and enjoy their victory.